สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากมาสด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นนะคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องไมค์
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมไคส์จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่เบนซ์
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเขามีงานนะคะ BT 50 นะคะ
อ่า
Drive in Theater นะคะ
มันคืออะไรคะ คนเยอะมากเลย
ประสบการณ์ครั้งแรกนะคะน้องไมค์ในภาคอีสานต้องบอกว่าปกติแล้วดูหนังที่ไหน
ในโรง
ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
ใช่
ที่อื่นเคยดูไหมตู้เย็นเคยดูไหม นะคะ
ยังไม่เคยเข้าไป
ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ ในการดูหนังนะคะ มันไม่ใช่ในโรงอีกต่อไปน้องไมค์แต่วันนี้ชื่องานว่า Drive in Theater
อ่า
Drive ก็คือขับอยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ
ใช่
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ ในการดูหนังในรถนั่นเองนะคะ
ในรถ
ใช่
มันเป็นยังไงคะ
ในรถ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าการดูหนังในรถประสบการณ์ใหม่แบบนี้ ที่เกิดขึ้นแล้วในภาคอีสานของเรานะคะ ที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ไปดูว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันเชิญค่ะ
อ่า จุดนี้เป็นจุดแรกใช่ไหมคะพี่เบนซ์
ใช่ค่ะ จุดแรกนะคะ จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ
อ๋อ
ว่าขั้นตอนของเรามียังไงบ้างนะคะ เราจะสอบถามพี่ ที่ประจำบูธตรงนี้เลยนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรียนเชิญตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อพีนนะคะ อยู่เมเจอร์นะคะ ดูแลในส่วนของงานนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะคุณพีคะ
ครั้งแรกในภาคอีสานเลยค่ะเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้ยังไม่เคยจัดที่ภาคอีสานมาก่อน
แล้วขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะคุณพีนคะ
ก็เดี๋ยวเริ่มที่จุดแรกเลยนะคะ จุดแรกก็คือจะเป็นจุดเช็คอินนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือจะต้องเป็นรถที่ลงทะเบียนแล้วอะค่ะมาร่วมงานเรา พอขับเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอจุดนี้ก่อนเลย
ค่ะ
ก็คือจะได้เป็นที่จอดรถนะคะ แปะไว้ที่รถแล้วก็เดี๋ยวจะมีทางทีมงานนะคะพาเข้าไปจอดข้างในเนาะ
ใช่ค่ะอย่างแรกจะเป็นตัว
แล้วก็จะได้รับป๊อปคอร์นใช่
การ์ดจอดรถตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นการสแกน QR code เข้างานเนาะ แล้วก็
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นรับป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งเราจะแจกให้อยู่แล้วทุกคัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเข้าไปสู่ในส่วนของการ
ไหนอะ
Drive in Theater เลยนะคะ เป็นการชมภาพยนตร์อยู่บนรถส่วนตัวของตัวเองค่ะ
เออแอบเห็นสังเกตตรงนั้นมันเป็นท่ออะไรคะตรง
อันนั้นจะเป็นแอร์ค่ะ ก็คือสมมติรถที่ไป Drive in นะคะ เราจะไม่ได้ให้สตาร์ทรถเอาไว้ เราให้ดับเครื่องยนต์ แล้วเราก็จะเอาท่อแอร์นะคะ ไปต่อให้เลย เป็นเหมือนมีแอร์ส่วนตัวของรถตัวเองเลย
มีให้ทุกคันเลย
ใช่ ก็คือดับเครื่องยนต์ได้เลย ไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่ต้องสตาร์ทรถเอาไว้
อุปกรณ์รับชมเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่เราจะให้กับเราไปบ้างมีอะไรบ้าง
เราจะให้เป็นลำโพงนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนตัวของเราเลย
ค่ะ
ก็คือดับเครื่องแล้วก็จะใช้ลำโพงตัวเนี้ยค่ะ ชมได้เลย มีการปรับเสียงเบาเสียงดังได้นะคะแล้วก็
อ่า เสียงมันจะกระหึ่มเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ไหมคะ
ใช่เหมือนเลย เหมือนเลย ปรับเสียงได้เลยค่ะ
อันไหนคือลำโพงอะคะรบกวนพี่พาไปดูได้ไหมคะ
ลำโพง ลำโพงจะเป็นตัวนี้
อ๋อ ก็จะให้ทุกคันเลย
ใช่ ก็คือจะเป็นของคันไหนคันนั้นเลย เราสามารถปรับระดับเสียงได้ว่าจะเอาเบาเอาดังแค่ไหนอะค่ะ ส่วนตัวบนรถเราได้เลย ใช่
ก็ส่วนตัวนะพี่เบนไม่ได้เจอ่ใครเลย
ใช
ไม่ต้องลงรถใครใช่
ไม่ต้องกังวลเรื่องโควิด
ใช่
ใช่แต่ถ้าจะหาของกินก็มาโซนตลาดนัดโซนฟันแฟร์ได้เลยค่ะ
อ่ะ โอเค
ประสบการณ์ใหม่จริงๆค่ะน้องไมค์ค่ะเดี๋ยวเราไปสวีทกัน
ใช่ค่ะ ได้เหรอ โอเคแล้วก็ขอบคุณพี่เมเจอร์มากนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะพี่เบน
ค่ะน้องไม้ค่ะ ตอนนี้นะคะ แดดส่องหน้าเราแล้วน้องไม้ตอนนี้นะคะ บรรยากาศของงานกำลังเริ่มขึ้นนะคะ แต่เราจะพาลูกค้ามาดูบรรยากาศตอนพลบค่ำดีกว่า
ใช่ ว้าว
ว่าตอนกลางคืนจะเป็นยังไง
แสงไฟเยอะๆเออผู้คนเยอะๆแบบนี้
แสง ถูกต้องแสงไฟ ถูกต้อง
โอเค
ตอนนี้ได้ยินเสียงเพลงไหมคะนะคะ ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงค่ำดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
กับแสงสีไฟแล้วก็ภาพยนตร์แล้วก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาแล้วนะคะที่เรานัดกันไว้ช่วงค่ำนะคะน้องไมค์แสงสี่เสียงมาแล้ว
ใช
แต่เสียงไม่มา
เออเขาดูหนังกันรู้เรื่องเหรอแม่ไม่มีเสียงเลยอ่ะ
งงใช่ไหม ก่อนเข้างานนะคะ เราได้ลำโพงอยู่ในรถเรานะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่าเสียงมันจะมายังไงบ้าง มันจะกระหึ่มไหมนะคะหุยมันมีเสียงแล้วเธอ
เฮ้ยมีเสียงแล้ว
ค่ะ เสียงชัดแจ๋วนะคะ ในเสียงภาพยนตร์มากับลำโพงตัวนี้เลยนะคะ
แอร์ก็เย็นด้วยนะคะ
ใช่ แอร์ฉ่ำมากเราคิด่ว่ามันเป็นพัดลม
ใช
แต่จริงๆแล้วมันคือแอร์นะคะฉ่ำจริงๆนะคะ ไม่ต้องเปลืองน้ำมันรถเลยค่ะ
อุ๊ยดีมากเลยค่ะเอาจริงๆบรรยากาศได้เหมือนกันนะเนี่ย
อุ๊ย ได้ตอนแรกคิดว่า feel ในการดูหนังในวันนี้เธอจริงๆแล้วมันเอ๊ะมันจะมองจอหนังได้ชัดไหมมันจะแบบ feel มันจะเป็นยังไงแต่วันนี้จริงๆแล้ว พอเราได้นั่งแล้วก็พนักพิงกับรถ BT คันนี้เรารู้สึกว่าแบบดูหนังได้ชัดแจ๋วกันเลยอ่ะ
เขามีพ็อปให้เราด้วย
ใช่
เฮ้ย
ถูกต้องนะคะ
บรรยากาศการดูหนังที่แท้จริงต้องมีป๊อปคอร์นนะ
ป๊อปคอร์นก็เข้า
อันนี้ซื้อมาเองหรือว่ายังไงคะ
ป๊อปคอร์นของเมเจอร์ไหมคะที่เขาให้มาตั้งแต่นานเริ่มเลย
อ๋อตั้งแต่จุดลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ นอกจากป๊อปคอร์นแล้วเรามีน้ำด้วยนะ
อืม
นี่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะทำให้การดูหนังไม่น่าเบื่อ
แต่ถ้าน้องๆหิวนะคะเดี๋ยวเบนจะพาไปดูในงานนะคะ มีจัดงานแล้วก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่เบนเล็งไว้หลายอย่างแล้วแหละว่าจะกินอะไรบ้าง
งั้นเราไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ออกมาข้างนอกคืองานเงียบมาก จริงๆ ถ้าขับรถผ่านไปมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเขาจัดงานอะไรไม่มีเสียงเลย
ใช่
ใช่
เขารวมตัวทำอะไรกันหรออะไรอย่างเงี้ย
งงแล้วหนึ่งนะคะ
นอกจากจะมีบูธอาหารเขาก็มีบูธของสิ่งอื่นๆผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาด้วยเช่นกันนะคะได้แก่แบรนด์
ใช่ค่ะ เป๊ปซี่ค่ะ
นี่เอง
มาม่านะคะ แล้วก็เวียดเจ็ตค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมาที่บูธของเวียดเจ็ตนะคะ เดี๋ยวดูว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวียดเจ็ตมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็คือเชิญชวนค่ะชาวขอนแก่นมาสแกน QR code เพื่อเป็นเพื่อนไลน์กับเรานะคะแล้วก็สมัครสมาชิกค่ะ
อ่า
สมัครสมาชิกตรงนี้ก็คือว่าเราจะได้สะสมนะคะ เป็น Fun Coin นะคะเพื่อที่จะเอาไปเป็นส่วนลดในการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเป็นส่วนลดนะคะ ในการที่จะไปแลกสินค้าพันธมิตรของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโดนัลล์นะคะ หรือว่า เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนาะนะคะได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครที่สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ลูกดอกให้ปานะคะ ทั้งหมด 3 ดอกด้วยกัน ถ้าปาได้ 2 ใน 3 นะคะ ก็จะได้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
อ่า
จากเวียดเจ็ตค่ะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะจองตั๋วเครื่องบินนะคะเวียดเจ็ตแอร์ก็สามารถเข้าไป ได้ที่ www.vietjetair.com ได้เลยค่ะ สมัครง่ายๆ จองง่ายๆ นั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูบูธที่2กันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยบูธนี้เป็นอาหารหลักของเรา
อาหารหลักค่ะจะเป็นบูธของมาม่านะคะ
<laughs> มาม่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้บูธมาม่ามีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ วันนี้จะมีเป็นซื้อมาม่าครบ 120 บาทนะคะ
ค่ะ
จะแถมกระเป๋า
อ่า
จะแถมกระเป๋าผ้าแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นวงล้อ จะมีของแถมทุกรายการเลยค่ะพี่จะเป็นแบบซองแบบครับ
นี่
แล้วก็หมอนเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้ววันนี้มาม่าต้องเข้าไหมคะน้องไม้
<laughs> ข้าว
<laughs> ต้องเข้าแล้วแหละนะคะใช่เราได้กระเป๋าผ้ากลับบ้านไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมหมุนวงล้อด้วยนะคะ
หิวแล้ว อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้ก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บูธสุดท้ายของเรากันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะบูธนี้ฉันหอมมาก
เออ ฉันก็หอมเหมือนกันค่ะ
ฉันได้กลิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับบูธอะไรคะ
บูธเป๊ปซี่ค่ะ มาจากเมเจอร์ค่ะ
บูธนี้มาตั้งทำมีอะไรบ้างคะ
มีกิจกรรมอะไรบ้าง
วันนี้เรามี
หอม
ป๊อปคอร์นมาขายค่ะป๊อปคอร์นร้อนๆเลย
ค่ะ
ถ้าจะมีโปรโมชั่นมาด้วยนะคะ ปกติถังใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ปกติถ้าซื้อหน้าโรงหนังจะ 250 บาท แต่ถ้ามาซื้ออยู่ที่งานอีเวนต์ตรงนี้จะมีโปรโมชั่นถังละ 190 บาทค่ะ แล้วก็ bucket ที่เห็นข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นโปรโมชั่นเหมือนกัน ถ้าหน้าโรงหนังส่วนมากจะ อันนี้จะอยู่ 320 บาท แต่ถ้ามาขายอีเวนต์จะ
ค่ะ
290 บาท ได้ป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำเป๊ปซี่ด้วยใช่
ได้สิทธิพิเศษแล้วก็ได้ราคาพิเศษกันด้วยนะคะกับตรงนี้พร้อมกับป๊อปคอร์นดิฉันก็มองแล้วว่าดิฉันอยากจะกินรสชีสซะเหลือเกินเดี๋ยวเล็งไว้ก่อนนะคะน้องมายเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามากินกัน
ใช่ค่ะ
คุณพี่จะกินทุกบูธไม่ได้นะคะขอบคุณมากนะคะบูธเป๊ปซี่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานคร่าวๆเนาะพี่เบน
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเป็นบรรยากาศงานคร่าวๆนะคะของงาน BT50 Drive in Theater Fun Fair ในวันนี้นะคะที่จังหวัดขอนแก่นงานวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะในภาคอีสานกันเลยนะคะน้องมายดูหนังในรถนะคะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชาวขอนแก่นนะคะเป็นครั้งแรกกันเลยนะคะ
ค่ะ ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะถ้าจะให้น้องเบนซ์จริงๆอ่ะจะให้รีวิวอาหารทุกร้านเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เลยน้องมายมันเยอะซะเหลือเกินอาหารที่อยู่ในภาคอีสานอาหารที่จังหวัดขอนแก่นนะคะอร่อยทุกร้านกันเลยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้เข้ามากันนะคะงานจะเริ่มวันที่ 24 วันนี้เป็นวันแรกนะคะจนถึงวันที่ 28 เลยนะคะแวะคันกันเข้ามาได้นะคะหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเราจะไปกันต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีกับมาสด้าจิตเพชรอุบ่ลราชธานีนะคะน้องไมค์
ใช ลูกค้าก็ลงทะเบียนมาได้เนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะประสบการณ์แบบนี้เราจะได้ไปกันต่อกันแน่นอนน้องไมค์พี่ก็กลัวอยู่นะเนี่ย
พี่ <laughs> เป็น production เรายิ่งใหญ่มาก เราขึ้นฮอถ่ายเหรอคะ
ใช่ค่ะยิ่งใหญ่มากแต่ว่าสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะน้องไมค์
ไปค่ะ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ
ขอลงค่ะ ขอลง สวัสดีค่ะ